สองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมาตกปลากับพ่อครับ
โอเคนะครับผมทริปนี้ผมมีเจ้าเปียกนะครับ ตัวเล็กนะครับ ลูกชายคนเล็กของผมนะครับผมเป็นครั้งแรกนะครับผมที่อ่าผมจะพาตัวเล็กของผมนะครับผมก็คือน้องโกเทนใช่ไหมครับลูกไปไหนอะ มาตกปลาครับผมที่เขื่อนแม่กวงนะครับ ก็ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามแล้วนะครับผมก็หนึ่งวันนะครับ หนึ่งคืนนะครับ โดยประมาณนะครับผมก็อาตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามแล้วนะครับ ก็จะนอนที่ ในหมายหนึ่งคืนแล้วก็จะออกพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวขอขับรถก่อนครับผม
บ๊ายบาย
เอาลงไว้ข้างใน ถ้าเสียก็เอาวาง
ไม่เขียว ไม่แย่
ไปเดี๋ยว
สิงโตเขาเหลือ
คุยกับแม่ดิ บอกแม่ถึงอยู่อยู่ไหนตอนนี้
แม่อยู่ไหน
ตัวเองอะบอกว่าตัวเองอยู่ไหน
แม่แม่
ขึ้นเรือแล้ว
อืม
เอาก็คุยกับแม่ดิ
ไม่คุย
ก็คุยดิ
แม่
นี่ คุยกับแม่ดิ
ยะ
เอ้า บ๊ายบายแม่ก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายแม่ก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
จุ๊บ
บ๊ายบายจ้า
ครับ
บ๊ายบายเปียะ
ไปเยี่ยวครั้งแรกปะเนี่ย
ทำไม
จะตื่นเต้นไหม จะไปไหนเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้
ป๊าป๊า
ไม่รู้ อะไรไม่เดี๋ยว
แม่เป่า
อะไรนะ อะไร อะไร มีความเลย เอาอะไร อะไร อะไรที่เรานะ นะ อะไรที่เรานะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงหมายชื่อหมายครับพี่คาราบาวเนาะ
คาราบาวครับ
หมายคาราบาวนะครับโอหมายนี้ค่อนข้างที่จะโอเคนะ มาถึงปุ๊บเราไม่ต้องได้กางเต็นท์แล้วครับผมเราเขาทำเต็นท์ทำอะไรให้เราเสร็จหมดแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็เย็นแล้วเดี๋ยว ขอเวลาเก็บของลงเรือก่อนนะครับเดี๋ยวจะเวลาเรามีน้อยครับนะครับ เห็นอยู่ดีๆนะ เดี๋ยวรีบนะ ต้องเห็นต้องเห็นมานั่งตรงนี้ป่ะอ่ะนั่งนี่นั่งนี่ลูก
โอ้ย
ลูกครับ
มันขึ้นไม่ได้
ลูกนั่งนี่ นี่อ่ะนั่งนี่ ไปนั่งไปนั่งฝาดังเลย นั่งผางเลย ครับผม ขอบคุณมากพี่สวัสดีครับผมน้องเฮนขอบคุณพี่เขาด้วยขอบคุณครับ ถึงแล้ว จุ๊บจุ๊บ นี่ครับผม
ต้องไปเล่นน้ำเลยลงไปเล่นน้ำเลย
นี่ก็คือสัมภาระของผมนะครับผม นี่อยากจะเล่นน้ำอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
อืม
เดี๋ยวพ่อขอจัดแจงอุปกรณ์ก่อนนะครับ
อืม
อืม ไปเดี๋ยวตัวเองขึ้นไปนั่งตรงบนก่อนไป นั่งบนก่อน
อยากไปนอน
ไป
ไปนอนในเต็นท์เลย
มายังยังยังเต็นท์ยังไม่ได้ปูอะไรสักอย่างลูกตัวเองต้องนั่งถังก่อนครับ โอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการนะครับผม <laughs> ก็ หมายนี้ชื่อหมายคาราบาวนะครับผมของไต่เจ๋งนะครับผมก็ เอ่อหมายนี้นะครับผมก็มีปลาทั่วไปนะครับส่วนมากในกรงก็จะเป็นปลานิลนะครับซะเป็นซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมก็ เอ่อผมได้สอบถามไต่เจ๋งแล้วว่ามีปลาใหญ่เข้ามากินไหมแกก็ว่ามีหลอนอยู่บ่อยครั้งนะครับผมก็สำหรับทริปนี้ถือว่าเป็นทริปตามล่าหาโทฟี่แห่งปีกันแล้วกันครับผมเดือนนี้เดือนธันวาตั้งแต่ต้นปีมาถึงตอนนี้ครับผมยังไม่ได้โทฟี่เลยครับผม หรือว่าทริปนี้ อาจจะได้ เจอกันนะผม หมายคาราบาว ว้าวโอเคครับถึงตอนนี้เดี๋ยว ก็ตอนนี้เราจะมาผสมอาหารกันนะครับผมสำหรับหมายนี้นะตามที่ผมคะเนไว้หรือว่าตามที่ผมคิดไว้นะครับผมอ่า หมายหมายหมายตรงเนี้ยผมว่าผมจะใช้สูตร ชุดที่พี่รุนเคยชอบตกนะครับผมก็คือ ลำหอมหนึ่งถุงนะครับผม ลำบ่มหนึ่งถุงนะครับผมแล้วก็ ลูกตาล สองถุงนะครับผมก็แล้วก็เกี่ยวด้วยมันหมูนะครับนี่นะครับผม ก็จะใช้ชุดนี้ก่อนนะครับผมก็ น่าจะกินนะครับผมเพราะว่า ตรงนี้ดูแล้วน้ำน้ำลึกนะน้ำลึกเราต้องกระตุ้นใช้เหยื่อกินที่มันแรงๆหน่อยนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็น ลำหอมนะครับหนึ่งถุง นะ แต่โดนแต่โซนของห้วยเกียงคาของของไต่ช้างนะ โซนนั้นอ่าเท่าที่ผมตกมานะผมจะใช้เหยื่อกินที่มันบางลงนะครับผมไม่งั้นก็ใช้ลูกตาลถุงเดียวนะครับผมแต่หมายด้านนอกผมว่าน่าจะใส่สองถุงนะ ไม่รู้กันเดี๋ยวลองลองดูนะครับผมน่าจะประมาณนี้ครับ นี่ มีหลายๆคนถามเข้ามานะครับว่า เหยื่อผสมยังไงก็เนี่ยครับผสมแค่นี้ครับแล้วก็ อ่าคนคุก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 ให้มันเข้ากันนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็ใครจะผสมน้ำกะทิหรือว่าผสมน้ำตามหมายที่เราจะตกได้นะครับผมโดยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะผสมน้ำตรงหน้าหมายตกเลยผมไม่ค่อยใส่กะทิเท่าไหร่นะครับผมไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าอะไรโดยส่วนตัวแล้วไม่ค่อยชอบนะ กลิ่นดีมาก โอเคเดี๋ยวเราไปตีเบ็ดทิ้งไว้สักหนึ่งถึงสองคันนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นปลา นี่เป็นปลายี่สกครับขึ้นน้ำตรงนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะตี อ่า อ่าเนี่ยสไตล์ผมตอนนี้นะผมมีคันปลานิลอยู่ห้าคันนะครับผมแล้วก็เบ็ดคันใหญ่ๆเบ็ดแข็งๆนี่อยู่สี่คันนะครับผม ส่วนเบ็ดอ่าคันใหญ่นี่เห็นไหมขึ้นอีกแล้ว เนี่ย เดี๋ยวเบ็ดคันใหญ่ๆแข็งๆเบ็ดตัวเบ็ดเบอร์ใหญ่นะผมเดี๋ยวผมก็จะตีหา หาหลุมหาระยะอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมผมก็จะตีกระจายแต่ส่วนเบ็ดของปลานิลเนี่ยเดี๋ยวผมผมจะตีตีหาร่องก่อนแต่ถ้าผมเจอร่องแล้วเดี๋ยวผมก็จะตีสุม ตีสุมบริเวณ สี่ห้า คันนะครับผมประมาณนั้นนะครับ เห็นไหม แค่ผสม ก็ขึ้นมาดมแล้ว
พ่อเสร็จยัง
ได้เลยครับ
A few moments later.
โอเคนะครับผมก็ตอนนี้
ดึกแล้ว
หลังจากตีเบ็ดตีอะไรไปเสร็จแล้วก็
ดึกแล้ว เดี๋ยว
ใช้เวลาค่อนข้างนานมากเลยนะครับผมกว่า กว่าจะ ทำจัดแจงอุปกรณ์นะครับผมตีเบ็ดเสร็จนู่นนี่นั่นอะไรก็ตอนนี้ก็มืดแล้วนะผมก็ น้องเทนหิวข้าวนะครับจริงๆแกมีข้าวผัดนะครับผม ก็กินไปแล้วประมาณกองหนึ่งสงสัยจะหิวครับผม <laughs> หิวไหมลูก ตอนนี้กำลังกินต้มมาม่าอยู่นะครับผม สนุกไหมครับ เนี่ยดูดิสนุกไหมบอกท่านผู้ชมดิ
อืม อืม
สนุกไหมครับ <laughs> โอ้ ซ่อมตก โอ้ จับจับเดี๋ยวเข้าไปล้างมือ
น้ำ
อืม
เอาปิด
ยังไม่ปิดมัน มันดับเฉย
เดี๋ยวเปิดแล้ว
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเขาเปิดให้
เปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจิ้มเดี๋ยวเขาจิ้ม กินเลยครับกินเลย ก็เอ่อเมื่อกี้ผมก็นั่งคุยกับลูกผมนะครับผม เอาจริงคลิปนี้นะครับผมไม่ได้หวังอะไรมากมายครับเกี่ยวกับการมาตกปลาแล้วได้ปลานะครับผมเอาจริงก็ไม่ได้ดราม่านะก็คือแบบว่า สมัยก่อนน่ะอย่างที่บอกอะสมัยผมตัวเท่าไอ้ตัวเล็กไอ้กระเปียกผมนะครับผมก็พ่อผมนะครับสมัยนั้นรู้สึกว่าจะช่วงหน้าหนาวนี่เหมือนกันครับผมก็ ออกไปยิงหนูนะครับไปหาหนูนะครับช่วงนั้นครอบครัวผมก็ เอ่อยากจนนะครับผมก็เลิกเรียนแล้วนะครับผมผมก็เนี่ย อาการเหมือนไอ้ตัวเล็กเลยครับผมอ่าพ่อจะไปทำมาหากินนะครับผมในตอนคืนก็คือไปยิงหนูก็ร้องไห้ไปกับพ่อไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกัน ร้องไห้มากับพ่อมันก็ ไปถึงที่กลางนานะครับผมก็ไป ไปใส่ข้าวหนูไปนู่นนี่นั่นมาถึงเวลาก็มากินข้าวนะผมก็แล้วก็ ถึงเวลาไปหาหนูนะครับผมก็เดินตามตูดพ่อไปนะครับผมก็ได้หนูมาตัวสองตัวมาถึง กลางดึกๆพ่อผมก็ออกไป ยิงหนูคนเดียวนะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ นอนที่กับรถตอนนั้นเป็นรถมอไซค์ก่อกองไฟไว้แล้วก็นอนกับรถเนี่ยเอาพามีผ้าห่มกับเสื่อก็ไปนอนมีหมอนเสื่อพื้นหมอนใบกับผ้าห่มหนึ่งพื้นนะครับผมก็นอนข้างๆรถข้างๆกองไฟนะครับผมก็เห็นตัวเล็กผมในตอนนี้นะครับผมก็
อืม
ทำให้ผมนึกถึง ไม่เป็นไร ก็ทำให้ผมนึกถึง ตัวเองในอดีตในวันนั้นนะครับผมก็ เอ่อสนุกนะผม
ไปนอนนะ
ผมไม่ได้เครียดผมไม่ได้ดราม่าเลยนะเดี๋ยวมามามาฟังพ่อคุยก่อนดิมันนี่
ไปนอนอิ่ม อยากนอนอ่ะ
อยากนอนเหรอ
อยากนอนแล้วไม่ได้นอน
ได้ไหม เดี๋ยวนั่งนั่งนี่ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อคุยคุยคุยในคลิปก่อนเดี๋ยว
มันนี่ มันนุ่ม
เนี่ยมาสรุปให้ฟังดิสนุกไหม สนุกไหม
ไอ้หนู
อ่ามานั่งกับพ่อก่อนมาเดี๋ยวพ่อจัดการให้นะ ก็อ่าก็ตามนั้นแหละครับผมก็ช่วงก่อนก็
มันที่มัน
อ่าพ่อก็ออกไปยิงหนูคนเดียวเนาะไหนก็ก็ไม่ไกลจากผมนะครับผมก็อ่านอนข้างๆรถนะครับผมก็ ถึงเวลากลับก็ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับผมผมก็กลับกับพ่อนะครับผมซ้อนมอไซค์พ่อนั่นแหละกลับครับผมก็ก็มันเป็นเอาตรงก็คือก็สนุกนะครับผมก็ผมได้เห็นลูกผมมาทำแบบนี้ มาใช้ชีวิตแบบนี้ผมพยายามถามเขาหลายครั้งนะครับว่าสนุกไหมสนุกไหมแกก็บอกว่าสนุกนะครับผมก็ เรื่องที่เล่ามาก็ไม่มีอะไรมากก็เหมือน เห็นตัวเองในอดีตนะครับผม <laughs> ก็ตอนนี้เดี๋ยว ก็ตอนนี้อากาศมันก็เย็นแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักผมกับลูกก็จะเข้าไปนอนในเต็นท์แล้วนะครับผมเดี๋ยวยังไง ไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าดีกว่าครับผมเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวจะชาร์จแบตกล้องชาร์จแบตโทรศัพท์นู่นนี่นั่นอะไรให้สับเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าดีกว่าเดี๋ยวก็จะเข้านอนก่อนนะครับผม ก็ ตอนนี้ได้เข้ามานอน ในเต็นท์แล้วนะครับผม สำหรับเอ่อเบ็ดก็ตีทิ้งไว้นะครับผมเพราะว่าพอดีผมใส่สัญญาณไว้เนาะก็ เอ่อตอนนี้ตัวเล็ก ง่วงนอนแล้วนะครับผม นะเดี๋ยว คืนนี้ถ้าได้ปลาหรือว่าปลากินนะครับผมก็ เอ่อ ได้ถ่ายหรือไม่ถ่ายยังไงก็เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวขึ้นรูปเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเนาะครับผม ส่วนถ้าไม่กินก็เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าตอนเช้าๆนะครับผมหวังว่าพรุ่งนี้เช้าน่าจะมีหมอกหรือว่าบรรยากาศดีๆสำหรับเขื่อนแม่กวง สำหรับบรรยากาศภาคเหนือสำหรับเพื่อนๆที่ ไม่ได้อยู่ในภาคเหนือ ให้ได้รับชมกันนะครับผม <laughs> ตอนนี้ตัวเล็กผมก็หลับไปแล้ว ก็ยังไง คืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผม สวัสดีครับ Good morning อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ เนี่ยสวัสดีครับคุณผู้ชมกัน
สวัสดีครับ
เมื่อคืนฉี่ใส่ที่นอนไหม
ไม่
<laughs> โอ้ย เช้านี้หนาวมากครับผมโอ้ย หนาวมากเมื่อคืนก็หนาวเนอะลูกเนาะ เช้านี้ก็หนาวมาก หนาวมากหมอกเต็มเลยครับผมเสียดายเอากล้องถ่ายแล้วถ่ายทำแบบเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะแต่ตอนนี้ก็อยู่ในเต็นท์ไปก่อนนะผมด้านนอกไม่ไหวครับหนาวมากเลย ก็ เมนูเช้านี้ง่ายๆนะครับผมก็เป็นอะไร
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมคือ
น้องเห็นเหมือนเดิม
ไม่ใช่เหมือนเดิมคือต้มมาม่านะครับผม ก็ได้ ตอนแรกก็มาหาปลาทำให้ตัวเล็กกินนะครับผมก็ได้ปลาน้อยครับได้ปลาตะเพียนตะเพียนหางแดงครับผมกับปลา ปลาหมอตะกับนะครับผมก็ไซส์แค่เนี้ย สองนิ้วสามนิ้วนะครับสามสี่ตัวก็เลยปล่อยไปเลยครับผมก็ ทริปนี้ก็รอปลาตัวใหญ่นะครับผมอาจจะเป็นปลานิลหรือว่าปลาอะไรก็ได้ที่ตัวตัวมันพอกินนะครับผม เนาะโอเคเนาะเช้านี้ก็ง่ายๆไปก่อนนะครับผมเป็นไงบ้างสนุกไหมบอกคุณผู้ชมดิ
สนุก
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
อืมอยากมาอีกไหมเนี่ย
อยากมา
อยากมาอีกไหมอืม
ชิมด้วย
ได้ได้เดี๋ยวให้ชิม ก็ เออ
จะตก
เดี๋ยวน่าประมาณเที่ยงวันโหก็น่าจะออกแล้วครับผมเดี๋ยวผมต้อง กลับไปทำธุระที่บ้านนะครับ เนาะสักพักเนาะทริปนี้ก็ถือว่าเอาเจ้าตัวเล็กมา หาประสบการณ์ชีวิตนะครับผม นี่
ด้วย
มาม่ากินด้วยเดี๋ยวพ่อให้ชิม โอเคนะ ก็ประมาณนี้ เยอะ
ไปคลิปปิดคลิปไป
เฮ้ยปลากิน
เบ็ด ไปกินเบ็ด
คันเบสมีอาการนะครับตอนนี้
ไปกินเบ็ด
แต่ถ้ามีอาการอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวผมใช้ตัวเบ็ดเบอร์ใหญ่นะเบอร์เก้านะ เดี๋ยวไปรอดูว่ามันจะลั่นไหมนะครับผม ลูกไปกินข้าวกัน ลองกินไหม
ชิมโอ้ย เผ็ด
เผ็ดไหม
เผ็ดอยู่
เผ็ดไหม
เผ็ดอยู่
กินไหม
กิน อืมขอน้ำด้วย
ขอน้ำด้วยเหรอ กินไปก่อนกินไปก่อน
น้ำอันเนี้ยนะ
อ๋อน้ำอันนี้เหรอเอาตักกินดิถ้าจะกิน
น้ำนี่น้ำขยับไปหน่อย
อืม อร่อยเหรอ ตักเลย
จับไม่ได้
ง่ายเลยนะ
น้ำ
อ๋อจะเอาใส่ตรงนั้นเหรอ
ใช่
มันเผ็ดนะ
ผ้าช้อนนะ เอาช้อนได้ไหม
ช้อนใหญ่เหรอ
ใช่ อุ้ยมันตก
พอยัง
ขอเส้นด้วยเส้น
เอาเส้นด้วยเหรอ
เออ
เยอะไหมพอไหม
พอ พออยู่
เอาเข้ามากัน
อะไรไปเถอะ ไปกิน บ๊ายบายไปกินไปครับ นั่นแหละ มันขึ้นมา โอ้ยโยกเยกโยก โยกเยกโยก ปลา ปลาเล็กกับว่าปลาใหญ่
เนี่ยปลาเล็กเนี่ยก็ได้เยอะเลยเนี่ย
ทำไมไม่กินอ่ะ
ไม่เอาตัวมันเล็กอ่ะ
สงสาร
อืม ตัวนี้เป็นปลาตะเพียนนะโอ้ย อ๋อ แต่ตัวนี้เป็นตาปลาตัวเล็ก <laughs> เมื่อกี้ก็ได้ตะเพียนหางแดงไซส์เนี้ยสามสี่ตัวนะไซส์นี้ผมปล่อยหมดเลยครับผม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 ไม่เอาทำ ผมไม่เอามาทำอาหารนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวสักพักเราเราก็จะออกครับผมแต่ถ้ามาถึงปุ๊บแล้วเรายังไม่มีอาหารอาจจะเป็นอาหารของเราก็ได้ <laughs> แต่อันนี้ตัวมันเล็กไม่เป็นไรครับผม อ่า ถือว่าปล่อยนะครับ
ไปเที่ยวแบบ ดูตอนสุดท้ายมันดูตอนไปลงที่เดิมไหม
นี่ก็ได้เล่นน้ำเหรอมาอันนี้จับมือ
อืม อืม
น้ำมันเย็นมากเลยนะ
เนี่ยตรงนี้ลึกไหม
ลงเลยลึก
ตรงนี้ไหม
ลงเลย เอาลองลองลอยดิลองลอยดิลองลอยดิมันไม่เห็นจมมันไม่จมเห็นไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจเหรอ ลูกขอนมาขอนมาลูกมันไม่ลงมันไม่จมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดิ เอาใหม่เอาใหม่ เห็นไหมมันไม่จมเห็นไหม
ไม่
พ่อปล่อยนะ สนุกไหม เอายืนยืน ยืนโอเคเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ รองเท้าหลุดใส่รองเท้าก่อนเดี๋ยว อ่ะ เอา เอาลง
ไม่ใช่หนัง
เดี๋ยวมันลอยได้นะ อันนี้
ต้องไปเล็ก
เออ พอลองลองลองดูเลยมันลอยนะเห็นไหม อย่าดิ้นแรงดิ ห้ามกินน้ำนะน้ำสกปรกนะ ลอยไหม อย่างนี้เลย ลอยเห็นไหมมันลอยได้ มันลอยได้ไม่เป็นไร มันลอยได้เห็นไหม ห้ามกินนะ มันลอยได้ใช่ไหมเอาอยู่ไหม ลองอยู่ไหม เออนอนเลย นอนเอ้ยโอ้ยนอน นอนอย่างงี้ยกแขนยกขางับปากด้วยงับปากด้วยปิดปากด้วยเออเห็นมันลอยได้เห็นไหม ไม่ต้องกลัวจม แต่ ห้ามดิ้นเยอะถ้าถ้าถ้าตัวเองดิ้นเยอะมันจะจม เห็นไหม เห็นไหมลอยไหม ไม่ต้องกลัวจมถ้าถ้ามีชูชีพไม่ต้องกลัวจม เงาปากเงาปาก เงาปาก เอาไปเลยไปแล้วไปแล้ว อ่าพอยัง เนาะเดี๋ยวเปลี่ยนผ้าเดี๋ยวพ่อโทรให้ให้เขามารับเนาะ หนาวไหม <laughs> สนุกไหม
นะ
ฮะ สนุกไหม สนุกไหมเอ๊ะดูนี่สนุกไหม บ๊ายบาย